สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน ชาแนล นะคะก็วันนี้เราเดินผ่าน หน้าบ้านลุงพันธุ์นะคะ นะคะ บ้านลุงพันธุ์เราก็เจอสิ่งนี้นะคะ นี่ ต้นฝ้ายนะคะตี โอ้โห ดอกจะออกสีสวยๆนะคะต้นฝ้ายเนี่ยนะคะ มันจะเป็นดอกสีแดงๆนี่นะ นี่นะคะ นี่นะคะ สวยมากเหมือนดอกไม้เลยเนาะ นี่คือต้นฝ้ายนะสิก่อนเขาจะเป็นแดงๆนี้เขาก็จะเป็นอ่า อ่าสีขาวๆก่อนนะคะสี นี่ขาวๆแบบนี้นะคะแล้วก็จะเป็นสีแดงๆอ่าแบบนี้นะคะแล้วก็จะเป็น ลูกนะอืม จะเป็น ป่าเป็นดอก นี่นะคะมันก็จะเป็นลูกแบบนี้นะ นะ ก็จะเป็นลูกแบบนี้นะคะตี แล้วก็จะกลายเป็น อ่าคล้ายๆ ปุยนุ่นนะคะปุยนุ่นนะ เอฟ ซี นี่นะคะมันก็จะเป็นปุยนุ่นแบบนั้นนะ นี่นะคะนี่นี่นี่ นี่นะ ก็จะเป็นปุยนุ่นแบบนี้นะ นี่นะคะ อ่านี่นะคะสวยมาก หน้าบ้านลุงพันธุ์นะคะ หน้าบ้านลุงพันธุ์นะคะหน้าบ้านลุงพันธุ์ย้ำย้ำย้ำสวยมากนะคะไป ไปด้านหน้าต่อนะคะก็ รู้สึกว่า ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วนะ เมื่อเช้านี้ป้าที่บ้านก็ได้ ซักผ้านะภารกิจของตัวเองนะก็โดนเสียแล้วนะแตนต่อยมือบวมเลยนะติ ฝากไปดูคลิปให้ด้วยนะ <laughs> นะไป วันนี้เราก็ไปข้างล่างสายนะฮะเราต้องซักผ้า บวมตัวเองบวมมากเลย ไม่เคยบวมขนาดนี้นะสิ วันนี้รู้สึกว่าแตนต่อยบวมคันๆนะสิ บาย
ถึงไข่วะ ไข่ตุ๋น ไข่ต้ม
โอ้ยเจ็บ แรกเลยครับ
คนไทยกินกันไม่ไม่ ไม่เอาเปลือกหรอก
อืมเขาบอกว่ากินกับปุ้น แต่ที่เขาว่าจำ อันนี้แหละ ไม่ต้อง
จุดประสงค์เขาอยากให้จำให้
เออเขาบอกว่าตำเลยย่าเขาบอกค่อยนะ ก็เลยเออโอเค
โอ้มันดึงดึงดึงว้ายมันยังไม่สุก
เมล็ดไม้ขาวเมล็ดไม้เมล็ดไม้เพราะมันอันนั้นเฮ้ยไม่สูแหวน
อืม มันเป็นน้ำอยู่เลย
โอ้
<laughs>
เนียนนาน
โอ้ my god จะได้กินอุ๊ย จะได้กินข้าวไหมวันนี้ ปิดไม่ได้อ่ะ
กินไม่ได้ก็ลงมากลางอีก
กระทงกระเทียมย่าก็ไม่ต้องมีแต่ยา
ฮะ
ทำไมมันใช้เวลานานจังเลย ตอบ ลูกค้าก่อน
มามาเลยแอนประเดะค่ะ
ยังไม่รู้
คั่วบ่ ไม่ต้ม
อยากจะให้ทำแต่ปลาทูไม่เจออะไรไม่มีพริกไม่มีอะไรเลยหรอ
เพราะบ้านค่อยไม่มี อ้าวอันนี้มัน ค่อยก็ไม่มีนะค่อยก็ใส่แบบนั้นเลยนี่ป่น บ้านค่อยป่นค่อยก็ลืมนะว่าจะป่นอีกแบบนึง ใส่แค่พริกนั่นแหละพริกขั่วนะ
ไม่ใส่กระหอมกระเทียมด้วยมันจะไม่แซ่บ
หอมก็หอมนี่แหละนี่หอมก็หอมอันนี้แหละ ถ้าค่อยทำกับปลาดานะหอมก็หอมนี่แหละนะ
แต่พริกผงแล้วเหรอ
อืมพริกผง
ที่คืนนะเปรี้ยวมันก็ซักผ้าแล้วแต่มันไม่ลง
อืมเสื้อเหม็นไฟเนี่ย เฮาไปเคยไปแต่งแทงเขียดเหม็นสัก เข้ามาอยู่ในเอ
เวลา
ไฟ บักโอนนั่นแหละมันค่อย
มันต้องพาต้องไปหาหมอเนาะ
ไปกลางมีขี้ตาก็ย้อยลงปากก็เหม็น
นั่นน่ะ
มันก็ลากัน
เออไปแล้วบ่ อ้าวเขายังไม่ได้กินข้าวหรือว่าได้ไปแล้ววันนี้
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวเนาะไป
เนาะ
แกะ ใบยาวก็
เอาเทียบมาเลย
กระเทียมหัวเดียว
ตำแตง ตำแตง ไม่ต้องใส่น้ำตาล ไม่เผ็ดมาก เดี๋ยวเราไปกิน
เอาเหมือนเมื่อวานนะเครื่องเยอะๆอร่อยมาก
ว่าจะคิดจะ
ดีแต่
ใส่กุ้งแห้งเราได้ไหม
ไม่เอา
ตุ้ง ไม่เอา
เสียรสชาติ
รสชาติเปลี่ยน
นี่จะพาทุกคนลุยสวน
ป้าแตนไม่ใช่ป้าเปรี้ยว
แรกคือสวนแตงก่อน
ที่จะกินของแปลก ก็คือจัง
ถ้าเปรี้ยวใส่หมดนะ
แล้วก็ กระเทียมจะได้หอม
ตอนแรกอยากกระเทียม
ตัดออกมาจะเบิด
เออเขากระเทียมที่ตู้เย็นนะเห็นไหม
จริงเหร
ไปซื้อไปซื้อหมูยอมากกัน
อย่างเหรอ
หมูบนอะได้อยู่ไหมเนี่ยไปเอาหมูบนเข้าตู้เย็นไหม
เปียบอกว่ามันชอบชิ้นใหญ่ๆจะได้เคี้ยวกรอบๆ เมื่อวานเมื่อวานเอานมไปให้แอดไม่น้อยมันหลับ
นอนหงายทำงาน บริจีไก่พอมี
แล้วนอนใจเดี๋ยวยุ่งเลย
กลัว
เสียใจพ่อมันเลยมันนอนนิ่งของมันอยู่ค่ะ
กลัว กลัวจะรู้ว่า
ตะกระเบือ
นู่นนู่น เอ้า เอ้าทำไมเป็นอย่างนี้
ทอดหมูแล้วก็ทอดหมู
นี่มันบ่อยเลย ที่เลยปลายมัน นี่มันไม่ถึง นี่
เราจะมีน้ำน้ำน้ำครกผสมเล็กน้อย
มีสอง กระเทียม สิบบาท สิบบาทสิบบาทคือ สิบบาทเป็นบาท บาหล่อมา
พูดกลับบ้านเหรอ
ได้
มีใครไปซื้อน้ำยาให้ช่างหรือยังเนาะ
ไปแล้วเรียบร้อย
ไปแล้ว
แต่ยังไม่มา ไปแล้วเรียบร้อยแต่ยังไม่มา
ยาชิเสือ
ใช่ใช่ค่ะ
ว่าแล้วยาชิไม่คุณภาพ
ก็ตามคำสั่งนั่นแหละ อันนี้คือไปยังไงก็ไปหมด ให้เหยานัว
ไม่เคยร้าย
เข้มเกิน ๆมาคนมากเลย
เราเรานี่แหละ
ไม่ได้คิดผิดต้องไปตัดมาก่อน อีก อ๋อ มันจะได้นัว
นี่มะขามเปียกหน่อยจะดีนะเนี่ย
เอาใช่
ตำแตงก็ไม่เปรี้ยวมากแต่ว่าใส่มะขาม
ก็ใส่มะนาวแหละ
ไม่ใส่
อีก
โล่ ใส่หลายก็ได้เรียกีไม่พอหรอก
อ ก มันใส่หลายแซ่บหลาย
เอามะขามเปียกมาแล้วมะขามเปียกอยู่ในบ้านค่อยเนาะ
ก็ใส่มะนาวแหละ
อันนี้น้ำปลาไปหน่อยนึง อ่า ต่ำแล้วกันต่ำเลย
อุ้ยหัวเราะเสียงดังมากเลยอ่ะ sorry นะคะทุกคน อ๋อ มีชิมแล้วก็เอาลงเลย
เราขาดผงชูรสกับปลาแดก
มะนาว
เราก็ไม่ใส่ข้าวต่ำไม่ค่อยใส่มะนาวเจียวเลย
มันเป็น
ซอกเล็กซอกเล็กซอกเล็ก
จริงเหรอ
ใส่น้ำปลาอยู่
อืม
นั่น จิ้มมาแซ่บละ ปลาไม่ได้เขย่าขวด เข้มบ่ สนใจเปรี้ยวค่ะ
นี่ก็มะนาวเพิ่มบ่
เจอ
อ๋อ
เอ๊ะ ใส่ถุงหน่อยให้หลายหลายเดี๋ยวหัวกูยังลอยหมดแหละ
แล้วกันแค่ละเทหมดเลยใช่ไหม
เสียงพูดมาต้ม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  หิวเลย หอมไป
พอแล้ว
บักแตงมันหวานเหรอ ก็แต่น้ำตาลไปก่อนบอกว่าไม่หวานเหรอ่
ไม
ไม่มีน้ำตาลตรงนั้น
แตงมันสุกมัน
เอาทิ้ง
แล้ว ตำแตงน่ะถ้าจะใส่เปรี้ยวให้ใส่มะขาม
อันนี้จะทอดหมูต่อนะคะที่
ทุกอย่างอีกแล้ว
หมูที่เราหมักไว้วันนั้นนะคะ
หวาน
นี่นะคะ
เออ
เรื่องหวานก็พูดไปเถอะ เพื่อกิน ข้าวเหนียวพร้อม
กินเข้ามาแล้ว
ไม่ได้ไปทำ
เพื่อข้าวเหนียวพร้อมฟังดีๆ
เพื่อข้าวเหนียวพร้อมจะวางก่อน
ค่อยแต่ก็หากล้องกันอยู่นะจักคนเลย
ข้าวเหนียวกันบ้านมามาว่าจะหึงมันหวาน
แต่เข้างาน
ก็เลยไม่ไปซอกมันก็เลยลืม ล้างข้าวก็ล้าง
ว้า อ่าอ่าอ่า มันซุกแล้วบอกป้าดา
โอ้บ่
เออ
กูปัญหานั่นมีมาไอ้ไอ้แค่ร่อง ร่องอันร่องมัน หินพยายามเห็นเขาไอโซนะ หน้าห้องน้ำเขาจะทำเป็นสวนหินเล็ก
ย่างอยู่ เป็นลองแบบไหน
ๆไอ้ปูกระเบื้องอะ
เริ่มทางหน่อยเห็นเลย
ตรงทางขึ้นตรงทางเข้าห้องน้ำจะทำเป็นเหมือนสะพานมีราวสองข้าง เป็นไม้
บ้านยางสีดำขยางใช่ไหม
เนาะถ้าอย่างสีดำ
ขยางสีดำพวกเรา
ถ้าอย่างตัวนี้กับผ้าใบอะ
คือจัดสวนหินเล็กๆข้างหน้า
เอาผ้าใบรองก่อนแล้วก็ค่อยเอาหินลง
แล้วก็
ได้อยู่ดอก
จากห้องน้ำมานี่จะจัดเป็นสวนหมด
ข้างบ้าน
อ้าว ที่เวลาหกกันมาแล้วหกแล้วเรื่อยๆๆอ่ะ
เป็นต้นนี้เป็นตรงเตาแก๊สเจ้าเอาไว้มันมีต้น ต้นไอ้ แก้วไม่ใช่
ไปตัดส่วนย่อมมาแล้วก็รอดไปเฮ็ดอีกมาอยู่
ไอ้เที่ยว มีแต่นี่ไงก่อน
เออดีแต่เช้าเลยว่ะ เจอดีแต่เช้าเลย ปกติก็จะค่อยจะเป็นคนเจอ
ต้องดูก่อน
มาไหมยัง
พัดลมเนาะ พัดลมสูงกว่ามาเป็นน้อย
ตำแตง
นี่ตำแตงต้องกินกับนี้
อะไรอะ หมู
หมู
ทอดนะ
หมูทอด
โอ้ยกระเด็นกระเด็นกระเด็น
ที่จริงจะได้นมเยอะมั้ย
เฮ้ย ตาจิ้มก่อนได้หนึ่ง
ฮะ
ยายยังไม่นั่นได้ตำเสร็จแล้วตาชิมก่อนเลย
ให้เยอะก่อน
<laughs>
เออค่อยจุด
อย่าใจร้อนไปเลย
โอ้ร้อน ไข่ตุ๋นแล้วเทน้ำจวก ซอสจวก
อ๋อเจ็บแผล
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
แต่ว่าแตงนี่คือน้ำไหล